สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำอะไรไม่รู้ มาล้างรถวันนี้ นี่พา อา หก มาล้าง เราเพิ่งตื่นนอนแล้วก็เวฟเนี่ยเวฟของผมอือฮะเวฟ ยังโหลเวฟ
ก็จะไปเซเว่นเอ่อไปเขาเรียกอะไรล้างรถล้างรถแล้วก็เข้าเซเว่นแป๊บหนึ่งไปซื้อโฟมนี่ไงซื้อโฟมโฟมล้างรถซื้อไหน ซื้อนี้ดีกว่าโอเคสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวมาแล้วนะ
นะ
นี่อาจารย์จะพาไปล้างรถ
นะครับซื้อมาแล้ว ปัง
โอเคคืนนี้ก็เราจะล้างรถ อา หก กัน ก็คือไปเที่ยวเยอะเออ เยอะมากเลยแล้วก็มีฝุ่นละออง เราจะไปล้างรถที่หยอดเหรียญกันที่ยะลานั่นแหละ เออไม่รู้ว่าหมดไปกี่บาท
ว่าแว่แล้วนี่
อ่ะ
เอา เอา
อันนี้ก็กำลังรอคนอยู่คนเต็ม
โอเค
ยุบมัน เหนื่อยไทย เอ้ยอาสันเจออับดีรอ
ยังไม่เสร็จตั้งนานดูของผมเนี่ย เสร็จนานแล้ว ดูอับดิโรย อ๋อไงพี่ ง่วงไหมพี่ง่วงไหม
อืม
ง่วงไหม
ง่วงนอนเลย
รอนานแล้ว อะไรตั้งนาน เหลือครับเหลือ
วันนี้เอ่อไปล้างรถหมดไปประมาณสามสิบกว่าบาทเออแล้วอาจารย์หมดไปกี่บาท
ยี่สิบบาท
เออนั่นแหละยี่สิบบาท
ได้ใช่ไหม
เพราะเขา แถมฟรีด้วยมาม่าสามห่อ เนี่ย แถมฟรีแล้วก็ มีอะไรอีกเอานี่ด้วยนี่ เออเขาได้อะไรตัวโยวีเจ้าของเขาให้ ทวิสโก้ทวิสโก้
นี่ก็จบกันไปแค่นี้ครับพอดีเมื่อกี้มีคนจะเข้าไปล้างรถ ก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่คลิปนี้ แต่ไม่เป็นไร <laughs> นิดหน่อยก็ได้ลงคลิปแล้ว ครับ ก็ดีแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ